ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงาน ก่อกำแพงหินเรียงนะครับ อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับเดือนกันยายนนะครับ ก็ ไม่ได้หยุดนะครับ วันนี้ก็มา ทำงานนะครับ งานตอนนี้ รอหลายคิวนะครับเลยก็ต้องรีบหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้านั้นรอนานนะครับ ก็อาจจะมีหยุดเป็นบางส่วนนะครับ ผลงานวันนี้ก็ เป็นบางส่วนนะครับที่หยุดนะครับเพราะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นที่ชักนอกพัทยานะครับ สนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับ เส้นชัยพฤกษ์2มานะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก่อนถึงวัดชักนอก 500 เมตรนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปูหน้าและขึ้นเสานะครับ อันนี้ เสาเราก็จะสูงอยู่จากกำแพงขึ้นไปอีก1.20 เมตรนะครับ หน้าบนก็จะเป็นหินหมดครับ อันนี้ ความหนาของกำแพงเราหนาที่ 30 นะครับ เสาเราจะหน้าฟาง นะครับ 40 เซนนะครับ บัวเราจะออกจากขอบกำแพงมาที่ 5 เซนนะครับ บัวเสาเล็กนะครับ เสาใหญ่เราจะออกมาที่ 10 เซนนะครับ อันนี้ ก็เป็นแผงป้ายนะครับเป็นหินทาวทีนะครับเป็นหินสีครีมนะครับ ครับ อันนี้ประตูเราจะฟ้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ เสาใหญ่เราจะฟ้างอยู่ที่ 50 เซนนะครับ จะสูงกว่าเสาเล็กอีก 20 เซนนะครับ ประตูเล็กก็อยู่ที่1.50 เมตรนะครับ แผงเราจะสูงอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ ครับก็จะอัปเดตให้ดูจนฝางานจะเสร็จนะครับ อันนี้ก็ทางเจ้าของบ้านก็จะเน้นเรื่อง ความสวยงามนะครับ ความแข็งแรงนะครับที่ 100% นะครับ งานก็จะออกมาค่อนข้างที่จะล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะเน้น เรื่องความสวยงามนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ความยาวอยู่ที่ 100 เมตรนะครับ ก็จะค่อยๆเปิดไปทีละ แถบนะครับ ครับถ้าใครวิ่งผ่านมาก็แวะชมผลงานหน้างานจริงได้นะครับ ก่อนถึงวัดชักนอก 500 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เลยสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยามานะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับขวามือนะครับ อันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับ ความสวยงามตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 90% นะครับ ผลงานเราก็ไปเรื่อยๆครับ มีความคืบหน้าแต่ละวันนะครับ เพราะงานค่อนข้างทำยากนะครับ เพราะใช้ฝีมือล้วนๆนะครับในการทำงานนะครับ อันนี้ ก็ทุกเสาก็จะมีท่อไฟทุกเสานะครับ อันนี้ อันนี้เราจะสร้างกำแพงมันด้วยหินล้วนๆนะครับ โครงสร้างข้างในก็ไม่ได้มีอิฐบล็อกไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเรา ทำด้วยหินล้วนๆเลยนะครับ สร้างขึ้นด้วยมือล้วนๆเลย ใช้ฝีมือล้วนๆนะครับ ในการทำกำแพงรั้วบ้านนะครับ หินขาวเทานะครับ อันนี้ เจ้าของบ้านนะครับชอบนะครับ เป็นหินสีนี้ก็ เลยติดต่อให้ทีมงานช่างนุมา ทำให้นะครับ จองคิว ช่างนุมา 6 เดือนนะครับ ช่างนุก็ ถึงคิว ก็เลยเข้ามาทำให้เลยนะครับ อันนี้ สวยงามแน่นอนครับ อันนี้